คุยกับหนูได้นะทุกคน พี่แม็กมาเงียบเลยนะพี่แม็ก เน็ตหนูช้าไหม ไม่มีสัญญาณอะ อะ เน็ตหายอะ สวัสดีครับ พี่แม็กดูสิวหนู พี่แม็กดูสิวหนู ใหญ่มากเลยก็อันนี้ มีสิวเด่นมากเลย เหงา เหงา ไม่มีใครคุยด้วยเหงา พี่ดูสิวหนูสิ สวัสดีค่ะ ไม่ สวัสดีค่ะคุยกับหนูได้นะ คุยกับหนูได้นะทุกคน